สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกของวันที่ 25 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูแนวทางลาวพัฒนาเนาะนะครับผลออก 486 849 486 แล้วก็ 849 นะครับส่วนเลขล่างที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับก็จะเป็น หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับออก 48 นะครับส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือ 6 กับ 8 ก็คือหลักพันกับหลักร้อย ส่วน 3 ตัวนะครับ 849 นะครับ2ตัวก็ 49 นะครับ ก็มาดูแนวทางที่ผมลงให้นะครับแนวทางที่ลงให้ก็ชุดวินนะครับ1 4 6 7 8ก็เสียดายเนาะนะครับ ผิดไปตัวเดียวนะครับ ชุดวินเกือบเข้าหมดทุกตัวเลยเนาะมี 4 ใครเล่นที่ แต่พอผมเจาะไม่เข้านะครับ มันไปเข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้น เข้าที่เลข 4 ส่วนเลข 1 ไม่เข้านะครับ ส่วนชุดวินนะครับใครที่เล่นที่ฝั่งลาวนะครับฝั่งลาวแล้วก็ ริมฝั่งโขงครับแต่ว่าท่านนำไป วินนะครับก็จะเข้าที่ 48 ครับก็คือชุดนี้นะครับ ส่วนเลขล่างไทยทั่วไปนะครับหลักพันกับหลักร้อยเข้าที่ 68 นะครับก็เข้าที่ 6 กับ 8 ก็ถือว่าชุดวินเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผิดอยู่แค่ตัวเดียวก็คือ เลข 6 ไม่เข้าเลข 1 เนาะขอไปเลข 1 นะครับผิดตัวนี้ตัวเดียวนะครับแต่เป็นเลข 9 เข้าเต็มๆเลยเนาะนะครับ มันไปอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะ48 48 68นะครับ48 กับ 68 ตัวที่ไม่เข้าก็คือเลข 1 กับเลข 7 ไม่มีนะครับ แนวทางผมเลยก็เลยตัวเจาะก็เลยหลุดไปเลยเนาะนะครับ ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับผมเจาะไม่เข้าเนาะ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่ 20 นี้ 28 วันที่ 28 เดือน 7 2568 นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนา ครับ เรามาดู ชุดวินนะครับชุดวินวันนี้ ได้เลข 92 3 4 7กับ 92347 นะครับ เรามาดูเลขเด่น กับเลขเด่นผมให้ที่ เลข 9 กับเลข 2กับเลข 9 กับเลข 2 ผมเน้นในที่เลข 9 นะครับเลข 9 ก็ระวังเลข 6 ด้วยนะครับ ก็จับให้ 3 ชุดนะครับก็จะเป็น 93 94 97ครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งผมขอเพิ่มเติมไปเป็น กับหัวเลข 9 เนาะนะครับ กลับใส่ตัวเน้นก็คือ 964ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือชุดนี้นะครับ ให้ 4 ชุด ตามจริงผมอยากให้ 5 ชุดนะครับ เพราะว่าวันนี้ ใครจะเติมก็ได้เนาะนะครับมันมี เลขที่ผมตัดออกก็คือเลข 5 นะครับ เลข 5 ใครจะเพิ่มเติมไปอีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าวันจันทร์มันระวังเลขพี่น้องนะครับ ก็เอาในแค่ชุดวินก็ได้นะครับ ตัวนี้ท่านจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เนาะนะครับตัวผมก็จับให้แค่ 94 กับ 64 นะครับเน้นๆ 2 ชุดนะครับ ส่วน 3 ตัว จับให้ที่ 9 7 2 4 7 2 กับตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือชุดนี้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันมีโอกาสไปข้างล่างมากกว่าข้างบนนะครับถ้าว่าข้างบนก็ลองติดมันติดเลข2เห็นไหมครับผมจับที่ 72 72 ตัวเดียวนะครับก็ตามนี้เนาะนะครับ3ตัวนะครับใครที่เล่น4ตัวนะครับก็วันนี้ก็จับติดสูตรไว้ชุดหนึ่งนะครับ4ตัว4ตัววันนี้ผมให้ที่ 94 72นะครับใครจะนำไปตัดเล่นก็ได้เนาะ4ตัวครับก็มีแค่นี้นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 28 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ